News&Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านประธานสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ประธานคณะจัดงานเผยแผ่พุทธศาสนานะครับฝ่ายคฤหัสถ์นะครับที่จะเกิดขึ้นวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 มีนาคมนี้นะครับที่ท้องสนามหลวงท่านครับหลายคนสับสนบ้างระหว่างคำว่าเผยแพร่กับเผยแผ่เราจะต้องถืออันไหนถึงจะถูกต้องครับ
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับเราเผยแผ่ไปสำหรับเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยเขาได้รู้ได้กระจายออกไป
พระพุทธศาสนา อ๋อคือเผยให้มันกว้างขึ้นอ๋อแล้วถ้าเผยแพร่นะฮะ
ใช่ครับ ถ้าเผยแพร่เนี่ยท่านมีอะไรก็ตามท่านเผยแพร่ไปให้เขา ได้นิยมชมชอบได้ฟังผ่านไม่ได้แต่ต่อ
ได้ฟังผ่านเฉยๆ อ๋อก็คือการเผยแผ่ก็คือให้ได้ยินได้ฟังอย่างลึกซึ้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามแต่ถ้าเผยแพร่นี่ก็คือแค่รับทราบ
ใช่ครับ บอกไปเรื่อยๆเผยแพร่ว่า
อ๋อฮะจะได้เข้าใจตามนี้นะฮะ ครับ
ปากกาด้านนี้ควรจะใช้ได้ดี
กับไอ้นั่นไอ้นี่นะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคฮะก็เล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นประโยชน์นะครับท่านครับมาพูดถึงกิจกรรมนะครับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชานี้นะครับวันที่ 3 ก็คือเริ่มต้นวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วครับ
นะวันที่ 3 จนไปไฮไลท์วันที่ 7 มีนาคม
ครับ
นะครับฉลองพุทธยันตรี
พุทธชยันตี
2,600 ปีนะครับเกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะน่าจะเป็นครั้งแรกนะถ้าเป็น 2,600 นะฮะเกิดขึ้นอย่างไรครับแล้วก็มีที่มาที่ไปของการจัดงานอย่างไรบ้างครับ
ครับ เมื่อตอนต้นเนี่ยผมได้เรียนว่าเราจัดงานวิสาขบูชาจะเป็นวิสาขบูชาโลกแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะแล้วมาฆบูชาล่ะ วันสำคัญแท้ๆเนี่ยไม่จัดกันได้ยังไง
ครับ
งั้นเมื่อ10 ปีก่อน นะปี 2545
ครับ10 ปีที่แล้ว
ฮะ สภาองค์กรพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนี่ก็ก่อกำเนิดขึ้น
ครับ
บอกเรามาจัดงานมาฆบูชากันเถอะ ท่านประธานตอนนั้นก็คือคุณหมอสมพลบุญยคุป
ครับ
นะครับ นายแพทย์สมพลบุญยคุปต์เดี๋ยวนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลโฆษณาให้เลยโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ครับ
นะครับท่านก็จัดงานอันนี้ขึ้น
ครับ
แล้วก็จัดสืบเนื่องกันต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันปีนี้ก็เป็นปีที่11แล้ว
อ๋อฮะ
การจัดเนี่ยเดี๋ยวจะสงสัยว่าอ้าวเอ๊ะยังไงราชการไม่จัดเลยราชการเขาจัดเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแต่ราชการในขณะนี้เนี่ยสำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยก็จัดที่พุทธมณฑล
อืม
นะครับ สภาองค์กรพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยคือพวกเราเนี่ยก็เป็นภาคเอกชน
อ๋อ
เราก็อยากจะจัดในพื้นที่ที่ราษฎรเขาผ่านไปมานะฮะ
ก็คือเลือกไปที่
เราก็เลือกไปที่สนามหลวง
ครับ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่สนามหลวงติดงานพระเมรุเราก็ขอไปจัดที่สวนลุ
ครับ อ๋อฮะ
มพินี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่กลางๆที่ประชาชนจะผ่านไปมาได้
คร ครับ
คุณแต่รัชฏะต้องนึกว่าเวลาเราเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับ
อืม
พอบอกว่ามาฆบูชาเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเนี่ยพ่อแม่ก็พาไปเวียนเทียนที่วัดที่โบสถ์
ครับ ครับ
นะวัดคราวนี้แทนที่จะไปเวียนเทียนที่โบสถ์หรือที่วัดเนี่ยเราจัดกลางๆซะ นะที่สนามหลวง
อืม ครับ
ก็จัดมาแล้วเนี่ยเป็นปีที่ 11นะครับก็ได้รับความกรุณาความเอื้อเฟื้อจากกรุงเทพมหานคร
ครับ อ๋อ
ให้ใช้สถานที่ได้
ครับ
นะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็ร่วมมือก็ช่วยนะ
อืม
กรมการศาสนาก็ช่วย
ครับ
มหาวิทยาลัยสงฆ์สองมหาวิทยาลัยคือมหามกุฏราชวิทยาลัยกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ช่วย
ครับ ครับ
นะครับองค์กรชาวพุทธทั้งปวงภาคประชาชนเนี่ยก็มาร่วมมือกัน
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยก็ตั้ง เป็นตั้ง7หน่วยงานนะครับแต่ว่าองค์กรที่เข้ามาร่วมเนี่ยโอ้โหเป็นร้อย
ครับ ครับ
ที่มาช่วยกัน
84องค์กรนะฮะ
84องค์กรครับแล้วก็องค์กรราชการต่างๆเข้ามา
ครับ คือทุกอย่างมาจากด้วยจิตอาสา
จิตอาสาครับ
ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน
ใช่ครับ
นะครับมิติของการมีเขาเรียกในการทำงานตั้งแต่ปีแรกจนถึงวันนี้ปีที่11นะมีการเติบโตเกิดมรรคผลอย่างไรบ้างครับมีการขยายวง
ขยายวงครับขยายกิจการขึ้นเดิมทีนี่จะจัดกี่วันจำไม่ได้แล้วแต่ว่าความสำคัญของงานนี้ก็คือ
ครับ อืม ครับ
โดยเหตุที่ว่าเราลำลึกถึงด้วยความกตัญญูรู้คุณ
ครับ
ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเราเนี่ยนะครับ เราก็อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ
โอ้ฮะ
เข้ามาประดิษฐาน
ครับ
นะครับที่มณฑปกลางงานเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็อัญเชิญพระแก้วมรกตจำลองมาประดิษฐานเพื่อคนไปถึงเนี่ยเขาก็จะได้สักการะ
ครับ
ได้เวียนเทียนได้น้อมรำลึกถึงพระกรุณาที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักพ้นทุกข์ไปสู่วิมุตติ
อืม ครับ ครับวิมุตตินะฮะ
ครับ
การหลุดพ้นเขาบอกทุกข์จริงๆเนี่ย
การหลุดพ้น
มันเกิดจาก การปรุงแต่ง
ใช่ครับ
นะตามความรู้สึกนะฮะทีนี้ถ้าเราปรุงแต่งอยู่ทุกวันเนี่ยเราก็ทุกข์ทุกวันวิธีการจะหลุดพ้นก็คือการทำใจจิตใจให้บริสุทธิ์
ทำใจให้บริสุทธิ์
ซึ่งจะไปอยู่ในข้อที่3
หนึ่งในปาฏิโมกข์
<laughs> ก็คือท้ายสุดมันก็วนอยู่แค่นี้เองแหละฮะนะฮะการใช้ชีวิตเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ถือว่าธรรมชาติ
แค่นั้นเองนะฮะ
แต่ใครล่ะที่เป็นผู้ชี้ให้เห็นธรรมชาติอันเนี้ย
พระพุทธองค์
โอ้โหฮะ
นะถือว่าอัจฉริยะ
ครับ
บุรุษเลยนะฮะมหาบุรุษ
ถ้าชี้เห็นธรรมชาติอันเนี้ย
ในงานนั้นมีอะไรบ้างครับในงานนอกจากการ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เรียนเมื่อสักครู่แล้ว
ครับ
และมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ
ก็เราจะเอา เหมือนคล้ายๆกันทุกวันนะฮะเช้าขึ้นนี่เราก็นิมนต์พระมารับบิณฑบาต
ครับ อืม
ที่กลางสนามหลวง
ครับ
นะครับอยู่ๆเนี่ยปกติเนี่ยท่านไม่ค่อยได้ไปใส่บาตรที่กลางสนามหลวงนะอย่างมากก็ใส่ข้างริมถนนนี่กลางสนามหลวง
ครับง่ายๆฮะ ครับ อ๋อ
นะฮะจะใส่อะไรก็ได้จะใส่อาหารสดอาหารแห้ง
ครับ
มีพระมารับบิณฑบาต
พระสักกี่รูปนะฮะ
แน่นอนที่รู้แน่ก็คือเรานิมนต์พระมา10 รูปนะฮะ
10 รูป
แล้วก็พอสายจากนั้นหน่อยก็จะมีธรรมะบันเทิง
ครับ
คำว่าธรรมะบันเทิงเอ๊ะยังไงคือเด็กทั้งหลายที่เรียนธรรมะนะเด็กนักเรียนที่มาธรรมะก็มันจะมาแสดงความสามารถของตัวเกี่ยวกับธรรมะที่ตัวได้เรียนเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
ให้ ลุงป้าน้าอาตายายเนี่ยได้เห็น
อืม
เพื่อนเพื่อนนักเรียนด้วยกันก็จะได้
เป็นแค่เป็นเวทีหนึ่งเวที
เป็นเวทีฮะ
นะซึ่งหมายความว่ามีเวทีกลางด้วย
มีเวทีกลาง
ที่จะให้น้องๆเยาวชนนะหรือ
มาแสดง
ท่านที่สนใจเข้าไปรับฟังหรือเข้าไปร่วมกิจกรรม
มา ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ผมสงสัยนิดหนึ่งครับท่านครับทำไมต้องมีตัวเลข10รูปนะฮะเพราะหลายคนเข้าใจว่าปกติมันจะต้องเป็นเลขคี่ก็คือ3579ทำไมมันเป็นเลข10รูปอะ
เรานิมนต์เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
เรานิมนต์เท่าไหร่อยู่ที่เรา
อ๋อครับ
เราอยากจะว่าเรานิมนต์100ก็ได้
ครับ
เรานิมนต์15รูปก็ได้
ครับ
7รูป9รูปอะไรก็สุดแล้วแต่
หรือจะเป็นตักบาตรพระร้อยก็ยังได้อยู่
ครับ10รูปเนี่ยสะดวกกับการรับส่ง
ครับ อ๋อฮะ
แล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่นั่งรถเมล์ผ่านไปก็ทำอะไรกันน่ะลงมาก็สามารถที่จะหา
สัญจร อ๋อ
หยิบฉวยของอะไรนี่ไปใส่บาตรได้ไม่มากนักไม่เดือดร้อน
คือเราเอาความสะดวกเอาเหตุผลเป็นหลัก
ความสะดวกเพราะว่าการไปตักบาตรเนี่ยด้วยใจ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ดังนั้นก็จะมีดอกไม้สักดอกไปถวายพระ
ครับนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยดอกไม้ที่ติดอยู่นี่คือดอกพุธเนี่ยนะ
อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือดอกอะไรฮะท่านครับ
นี่นะครับเอาไปถวาย ดอกพุธครับพุธ
ดอกพุธ
ดอกพุธซ้อน
ดอกพุธซ้อนนะฮะ
นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักดอกพุธซ้อนเนี่ยจะเป็นไม้พุ่มเตี้ย
ครับเดี๋ยวกล้องช่วยซูมนิดหนึ่งฮะ นะช่วยอธิบายความหมายนี้สักนิดหนึ่งนะฮะก็คือ
ฮะ
สูงสุดนี่คือเข้าใจว่าบานไม่รู้โรย
ดอกบานไม่รู้โรยครับถัดมานี่ก็คือดอกพุธ
นะฮะ ดอกพุธซ้อน
ดอกพุธซ้อนเนี่ยนะครับพุธเนี่ยในบ้านเรามีอยู่ด้วยกันหลายพัน
ครับ
ดอกพุธจีบพุธซ้อนพุธลา
ครับ
นะฮะนี่คือพุธซ้อน
อืม
เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะครับดอกไม้เนี่ยสีขาวกลิ่นหอม
ครับ
หอมเย็นๆ
ครับ
นะครับ ก็นิยมเอาทั้งบอกทั้งเดี๋ยวนี้ใบไปจัดการสวยจะใบเขียวจัดเป็นมัน
อืม ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ
ราคาไม่แพงนะจอดเอาไปเราไปไหว้พระ
อ๋อครับครับ ครับ
ในศรีลังกาที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยเข้าไปไหว้ไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะชาวเมืองนะ
อ๋อที่พุทธคยาน
เราก็ ที่ศรีลังกา
สังเวชนี อ๋อศรีลังกา
ฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีพุทธนี่เยอะไหว้หอมใครปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยหอมทั้งบ้านเลย
อ๋อครับ คือแล้วดอกบานไม่ลอยนี่เราสื่ออะไรฮะสื่อ
บานไม่รู้โรยแปลว่าในศาสนาเนี่ยไม่รู้จักโรย
เกิดขึ้นเจริญงอกงาม
งามแล้วไม่โรย
ไม่โรยนะฮะ
ครับ 2,600 ปีแล้ว
ครับครับ
<laughs> ไม่โรยครับ
อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ใบเตยนะฮะ
ใบเตยครับใบเตยก็
นะฮะมีความหมายว่าไงครับท่านครับ
หอมหอมไหมฮะเตยหอมเนี่ย
อ๋อ อ๋อหอมฮะ
เอาไปต้มน้ำก็หอม
ครับ
นะครับทำขนมก็หอม
ครับ
ของดีทั้งนั้นหอมของหอมเราบูชาคนที่ควรบูชาเนี่ยด้วยเครื่องหอม
ด้วย อ๋อฮะฮะ
ใช่ไหมฮะเรา
ครับ
ว่ากราบไหว้พ่อแม่เราด้วยดอกมะลิ
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็ เราก็กราบไหว้ด้วยเครื่องหอม
ครับนะฮะก็หรือเครื่องพันประเทืองผิวประทินผิวก็ต่างๆนะ
นะฮะ ครับ ครับเราพุทธเนี่ยเราก็จึงเอามาเป็นสัญลักษณ์ของวันมาฆบูชา
ครับ ครับ
นะครับเห็นท่านผู้ใดบอกว่า มีติดดอกพุธนี่ก็คือวันมาฆบูชา
อ๋อ นะฮะมันเป็นคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์
ครับเป็นดอกไม้ประจำวันมาฆบูชา
เป็นสัญลักษณ์นะฮะนะฮะที่ผ่านมาเราก็อาจจะเห็นดอก
ครับครับ ดอกบัววัน
ป๊อปปี้ ดอกบัว
ดอกบัวนี่วันวิสาขบูชา
วันวิสาขะ
ดอกป๊อปปี้
วันที่3 กุมภาพันธ์
วันที่3 วันทหารผ่านศึก
ครับ
ดังนี้เป็นต้นเนี่ย
นะฮะอันนี้
ดอกพุทธรักษาวันพ่อ
ครับ ครับ
ดอกมะลิวันแม่
โอ้ฮะ
นะฮะ
แสดงว่าเราใช้ธรรมชาติมาเป็นสัญลักษณ์
ธรรมชาติธรรมชาติครับ
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นดอกอันนี้คือดอกพุทธซ้อนนะครับ
ครับ
แล้วดอกพุทธซ้อนเมื่อไหร่ก็แปลว่าวันมาฆบูชานะครับใครที่เป็นชาวพุทธนะฮะพุทธศาสนิกชนนะครับก็อันนี้น่าจะมีจำหน่ายทั่วๆไป
ครับเราก็ทำกันขึ้นแล้ว
นะฮะ ครับ
ก็ ที่จริงเนี่ยไม่อยากจะจำหน่ายเราอยากจะให้แต่ว่าใครจะทำบุญก็ได้มาร่วมบุญ
ครับ ก็ถือว่าร่วมบุญนะฮะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยจะต้องทำนุบำรุง
ไปร่วมบุญกุศลกัน ใช่ครับ
นะฮะส่งเสริมเกื้อกูลนะฮะแล้วก็เผยแผ่อย่างที่ท่านเรียนนะฮะท่านครับกิจกรรมเมื่อกี้ท่านพูดถึงช่วงเช้าตักบาตร
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วงเช้าตักบาตร
นะฮะ
ธรรมะบันเทิง
ธรรมะบันเทิง
ครับพอตอน
กิจกรรมกลางเวทีต่างๆเวทีกลางต่างๆช่วงบ่าย
พอถัดจากมาธรรมะบันเทิงเนี่ย ตอนสายฮะ
ตอนสายนิดนึง
สายประมาณ 10 นาฬิกาก็นิมนต์พระมา
ครับ
เจริญพระพุทธมนต์
อืม
เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ถวายอาหารเพล การมาเจริญพระพุทธมนต์ก็
อ๋อ
คำว่าเจริญพระพุทธมนต์เนี่ย
ครับ
ก็มาสวดมนต์ให้พร
สวดมนต์ สวดมนต์ให้พร
กับประชาชนไทยแผ่นดินไทยพระมหากษัตริย์
ประพรมน้ำมนต์
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้หมด
อ๋อฮะ
เพราะงั้นใครไปทำบุญช่วงนี้
ครับ
ได้รับพร
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสถวายประเคนอาหาร
ครับ
นะ
คือสามารถที่จะหยิบไปจากถือไปที่บ้าน
ได้เลยครับ
ไปร่วมบุญได้
ไปได้เลยครับ
กับข้าวเป็นกับข้าวที่
อะไรก็ได้ครับจะเป็นไข่เจียวไข่ทอดไข่ต้มไข่พะโล้
อะไรก็ได้นะ ครับ ทุกวัน
ทุกวันเราทำอย่างเงี้ยทุกวันตอน 10 โมงเศษๆนี่นะครับ
ครับ อ๋อฮะ
หลังจากพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ต่อไปก็เป็นการเทศ
เทศนา
หรือสนทนาธรรมหรืออภิปรายธรรม
อ๋อฮะ
เทศนี่เราก็นิมนต์พระ
ครับ
เกจิอาจารย์ทั้งหลายที่มาจากภาคอีสานมาจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เนี่ยนะครับ
ครับ อืมครับ
มีทุกวัน
ครับ
นะครับไปไม่พลาดจะได้ฟังเรื่องดี
ครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะฮะ
ๆครับ
ใน วันที่3นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ช่วงแสดงธรรมนะฮะพระราชภาวนาวิกรมนะหรือพระอาจารย์เรียม ทิตธรรมโมนะครับจากวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
นี่มาอุตส่าห์ท่านอุตส่าห์มาแต่ไกล
มาเพื่อที่จะแสดงธรรมนะฮะ
เลย มาให้ชาวกรุงเทพได้ฟัง
ครับนะฮะ
แล้วก็เราก็จะถ่ายทอดออกไปทั่วประเทศนะครับ
ครับนะฮะแล้วก็ วันที่2ครับท่านครับเข้าสู่วันที่2ครับก็คือวันอาทิตย์ที่ 4นะฮะเราเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์
ครับ วันเสาร์ ครับ
นะเข้าใจว่าพรุ่งนี้เป็นวันแรกด้วย
วันเปิดงาน
นะวันเปิดงานนี่มีประธานมาร่วมเปิดงานไม่ทราบเป็นใครครับ
วันเปิดงานนี่นะครับเราได้กราบเรียนเชิญพระท่านประธานวุฒิสภา
ครับ
พลเอกธีรเดชมีเพียร
อ๋อฮะ
นะท่านก็เป็นคนธรรมะธรรมโมท่านก็เมตตารับมาเปิดงานให้
ครับอืม ครับ
ตอน 5 โมงเย็น
ครับ
ฮะตอน 5 โมงเย็น
นะฮะก็คือวันเปิดงานนะครับ
ฮะ ตอนบ่ายหลังจากที่ผมเรียนแล้วเนี่ยว่ามีเทศมีอภิปรายธรรมหรือสนทนาธรรมพอใกล้จะถึง5 โมงก็จะเป็นพิธีการก็มาทำพิธีเปิด
ครับ
นะครับพิธีเปิดเนี่ยท่านประธานพระท่านประธานวุฒิสภาก็จะสมัครนำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
อืม
นะครับก็จะบอกว่าเป็นพุทธมามกะอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็มีพิธีรีตองนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ก็มีคำกล่าวเปิดมีคำอะไรต่างๆกัน
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะนำ
ครับ
ประชาชนเวียนเทียน รอบ
อ๋อฮะฮะ
มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระแก้วมรกตจำลอง
ครับ คือพูดง่ายช่วงเวียนเทียนเนี่ยก็จะเป็นช่วง 18:30 น.ใช่ไหมฮะ
โดยประมาณฮะโดยประมาณ
โดยประมาณจนถึง 19 นาฬิกา
ฮะโดยประมาณ
ถึง 30 นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็มาฟังธรรมกัน
ครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะ คือก่อนช่วงจะเวียนเทียนเนี่ยนะครับก็จะมีพระสงฆ์86 รูป
อ๋อฮะฮะ
เจริญพระพุทธมนต์
ครับ
นะฮะเจริญ
ทำไมต้อง 86ครับท่านฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีนี้
อ๋อฮะ
85 นะ
นะก็คือเผื่อหนึ่งวัน
เพื่อหนึ่งองค์
เผื่อหนึ่งองค์นะฮะอ๋อครับนี่ถือเป็นที่รู้กัน
ครับ แต่เป็นถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับครับ
ให้ทรงสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นะครับให้ทรงพระเจริญ
กิจกรรมก็จะมีอย่างนี้คล้ายๆกัน
นี่คล้ายๆกันอย่างนี้ครับ แล้ว
อ๋อนะ
ก็เวียนเทียน
ครับก็
หลังจากเวียนเทียนก็ยังมีเทศตอนสุดท้ายตอนค่ำอีกองค์หนึ่ง
อ๋อฮะฮะ
อย่างที่ท่านเอ่ยชื่อว่ามาจาก
ครับ พระอาจารย์เรียมนะฮะทิตธรรมโมซึ่งทุกนี่คือวันแรกนะครับ
วันแรกครับ
วันอาทิตย์สักนิดหนึ่งฮะก่อนที่เราจะไปปิดเบรกนะฮะช่วงเช้าก็เหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่ช่วง
ฮะ
7 นาฬิกา
ครับ
ไปตักบาตรกันพระสงฆ์10 รูป
10 รูป
นะครับแล้วก็
เลี้ยงพระอีก 10รูป
เลี้ยงพระเพลนะฮะ10 รูปแล้วก็วันที่4อาทิตย์ที่4มีนาคมนี้ปากถาธรรม
ฮะ ครับ
นะฮะโดยพระเทพปริยมนคล นะวิมลนะขออภัยฮะ
วิมลฮะ
นะพระเทพปริยวิมลนะครับ
ฮะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับ
ครับ
นะแล้วก็มีช่วงบ่าย
แล้วก็มีช่วงบ่ายมีสนทนาธรรมท่านเป็นสนทนาด้วยเปล่า
<laughs> ก็ยินดีฮะ
แล้วต้องอ่านชื่อมีใครบ้าง
ก็วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์คุณผู้ชมครับ มุมมองของสื่อมวลชนต่อการพัฒนาด้านศีลธรรมของเยาวชนในปัจจุบันนะครับก็มีวิทยากร อาจารย์แหวนทองบุญคำอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ คุณสุเมธาอุดมพินิจนักจัดรายการวิทยุจส101 101จส100นะขอไปแล้วก็คุณ ทิพานัทสร้อยทองมีครับนักจัดกิจกรรมเยาวชนนะครับ
คนสำคัญคนหนึ่งอย่าลืมคุณรัชฏะ
ครับคุณรัชฏะตัวผมเองด้วยนะฮะ <laughs> ก็จะเข้าไปร่วมเสวนาด้วยนะครับก็ได้เจอกันโดยมีผู้ดำเนินรายการพลตรีหญิงอุศนีเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับเลขาธิการเครือข่ายภาคราชการและภาคประชาสังคม 84 องค์กร คล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ เวียนเทียนทุกวัน
นี่ฮะมีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เวียนเทียน
เวียนเทียนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่4อาทิตย์ที่4นะก็คือ
ครับ
ฟังเทศนาธรรมกับพระครูวิมลภาวนาคุณนะครับหรือพระอาจารย์คูณสุเมโทวัดป่าภูทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรราชธานีนะครับ
นั่นคือ นี่ วันแรกอุบลวันที่สองอุดร
อุดรนะฮะสองอุแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
News&Talk ครับกลับมาว่ากันต่อในช่วงเบรกหน้าครับสักครู่เดียวครับ